อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ค่ะหลังจากที่คณะของเราทำการทอดผ้าป่าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์ค่ะ
เพื่อนำพระไตรปิฎกขึ้นไปไว้บนยอดเขานะคะ เดี๋ยวเชิญขึ้นไปพร้อมกับคณะของเราเลยค่ะ
เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลานภาก็คล้ำไป ภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง หากเคยผิดหวังก็เป็นความหลังไป จะมัวโศกใหญ่ร้องไห้ก็เท่านั้นหลับตาพักใจขอเธออย่าได้หวั่นดาวจะฝันจันทร์จะกล่อมคืนนี้ เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลาหน้าผาก็คล้ำไป ภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง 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 ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลานภาก็คล้ำไป ภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจ ไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง หากเคยผิดหวังก็เป็นความหลังไป จะมัวโศกใหญ่ร้องไห้ก็เท่านั้นหลับตาพักใจขอเธออย่าได้หวั่นดาวจะฝันจันทร์จะกล่อมคืนนี้ เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง
ค่ะศาลานี้นะคะก็เป็นศาลาสุดท้ายที่จะมีการจำหน่ายเครื่องดื่มนะคะ เราก็เดินมาประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ ขั้นแล้ว ก็เหลืออีกประมาณพันกว่าขั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ
ตะวันจูบลานภาก็คล้ำไป ภูเขาหลับ ไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจแดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไปปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลานภาก็คล้ำไป ภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง หากเคยผิดหวังก็เป็นความหลัง
ค่ะ ตอนนี้คณะกองทัพธรรมธรรมยาตราของเราก็ได้ขึ้นมาถึงยอดเขาวงพระจันทร์แล้วค่ะ ยอดเขาแห่งนี้มีสิ่งสำคัญมากมายเลยค่ะ ได้แก่
ทางขึ้นนะคะก็จะมี พญานาคค่ะ เป็นราวบันได ภายในจะมีรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทแท้รอยที่สี่ มีศาลาพระพุทธรูป มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ มีพระสังกัจจาย และมีฆ้องขนาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปถวายพระไตรปิฎกแล้วนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านไปร่วมบุญกับเราเลยค่ะ
ขอน้อมถวาย พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช พระพุทธโสธร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ พุทธโสธร พระไตรปิฎก กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ ตลอดกาลนานเทอญ
南无大师大悲，求苦求人，广大灵感观世音菩萨。南无大师大悲，求苦求人，广大灵感观世音菩萨。南无大师大悲救苦救难。
ค่ะบริเวณนี้นะคะก็ เป็นสัญลักษณ์วงกลมนะคะ ก็คือลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของ กองทัพอากาศค่ะส่วนบริเวณพื้นที่ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของหน่วยงานราชการค่ะ
ค่ะและด้านบนนะคะก็จะเป็นศาลายกช้างเสี่ยงทายค่ะ เราไปอธิษฐานกันเลยดีกว่า น้องแบมวันนี้เหนื่อยไหมคะ
พอสมควรค่ะ พี่ปัดทราบไหมคะว่าที่วัดเขาวงพระจันทร์นะคะ จะมีงานไหว้พระบาทในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงใกล้ๆตรุษจีนค่ะ โดยพิธีก็คือจะเดินขึ้นเขาในเวลากลางคืน และลงเขาในเวลาตีสามถึงตีสี่ก็จะตรงกับเวลาที่จะตักบาตรพระได้พอดีค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมงานเทศกาลหรือว่ามาไหว้พระในวันปกติค่ะ
ค่ะและการเดินทางมาร่วมบุญและท่องเที่ยวของคณะกองทัพธรรมธรรมยาตรา วัดอินทารามวรวิหารกรุงเทพมหานครก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขโลก ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังไงก็ขอเชิญชาวพุทธทุกท่านไปร่วมบุญ และเดินเวียนเทียนณวัดใกล้บ้านด้วยค่ะ วันนี้เราสองคนขอลาและขออนุโมทนาบุญทุกท่าน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ